สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เราก็นั่งรอนะคะ ลุงนะคะ ลุงให้สัมภาษณ์อยู่ข้างในเนาะแม่ดาก็ ตั้งแต่มาถึงนะคะ ครั้งแรกแม่ดาก็เห็นดอกไม้นะคะ สะดุดตาสะดุดใจนะคะ อันนี้มันคือดอกไม้อะไรเนาะนะคะ ดูมันออกมาเป็นช่อแล้วก็ เหมือนว่ามันจะออกดอกตลอดทั้งปีนะ สวยงามนะคะ แต่มันมีสีเดียวเนาะ
มากเลยนี่
อืม แต่มันมีสีเดียว
ดอกสวย
แล้วมันก็ออก นี่ เป็นช่อ นี่ เป็นช่อ
ดอกไม้อะไรนี่
แล้วมันก็บานเหมือน เหมือนดอกจำปาเนาะ แต่ว่ามันจะต้นเล็กนะคะ สวยนะคะ แต่ถ้ามีหลากสีก็คงจะสวยเนาะ อันนี้จะเป็นสีขาวออกชมพูนิดๆนะคะ แต่ดูตูมดอกของมันนะเหมือน เหมือนจะตูมดอกจำปานะคะ มันตูมดอกจำปาเนาะ แต่ว่าไม่ใช่เนาะ
เนาะ
แม่ดา เขาปลูก
อืม
เขาปลูกแบบไหนเนาะนี่
ดาด้าปลูกอันนี้เขาเรียกดอกอะไรนี่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน ลองหาชื่อดูสิ คือมันสวยนะ อยากได้นะคะ อยากได้ไปปลูกที่วังปู่เนาะ แต่ว่าเขาใช้กิ่ง เขาใช้กิ่งเสียบหรือว่าซื้อต้นพันธุ์มา
อืม
คือมัน มันสวยนะคะนี่ เขาปลูกไว้เนี่ย เป็นระยะระยะ คือมันสวยออกดอกตลอดเนาะ
ฮะ
มัน มันสวยแล้วมันออกดอกตลอด
เออมันมันคล้ายๆดอกนี้เนาะเนี่ยคล้ายๆดอกดอกเนี้ยแต่ว่าเป็นสีขาว
คล้ายๆดอกจำปา เออ คล้ายๆดอกจำปา แต่ว่าต้นมันไม่ใหญ่ ต้นมันเล็ก แล้วถ้าเราตัดมันก็จะเป็นทรงพุ่มตลอด แล้วที่สำคัญนะ คือมัน มันดอกมันบานไปเรื่อยๆนะแอน
เออนี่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 
เออ
เนี่ยดอกตูมเนี่ย
ดอก ถึงแม้ว่าช่อ ช่อนี้นี่มันออกดอก แต่มันก็มี มีเหี่ยวไป แต่มันก็มีดอก
เออ
ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนี่
นี่ไงมีดอกขึ้นมาใหม่
เออ เหมือนกับดอกจำปานี่แหละแต่ว่า
เออ นี่นะ
ที่มัน ที่มันดีก็คือต้นมันไม่สูงไม่ใหญ่นะ ต้นมันไม่สูงไม่ใหญ่แล้วก็ออกดอก เต็มต้น ออกดอกเต็มต้น นี่ แต่ว่าต้นจำปามัน มันสูงนะคะ มันสวยก็จริง แต่พอหน้า หน้าฝนมันก็จะมีแต่ใบ มันก็จะไม่มีดอก มันออกดอกเฉพาะตอนหน้าแล้ง แล้วอันนี้ต้นอะไรแอน
อืม
ต้นอะไรนี่
จ้ากแล้ว
มันเป็นต้นผลไม้หรือว่าต้นอะไร
ว้ายมันโมเมนต์เป็นผลไม้
บ่ไม้
เราต้องถาม Google
ไม้ประดับบ่ หรือว่ามันเป็นใบหอมบ่ ตอนนี้นะคะก็ เสือนะคะมากับเสือนะคะ แต่ว่าตอนนี้เสือไปรับน้องๆนะคะ ที่โรงเรียน เราก็รอกลับพร้อมกับลุงนะคะ กับคุณอนุวัฒน์เนาะ ก็เลยนั่งๆง่วงๆนะคะ ก็เลยพา เอฟ ซี มาชมดอกไม้
เขาบอกว่าต้น ต้น
ต้นอะไร
ต้น แมงดาต้นแข็งแรงพร้อมปลูก
อ๋อ แล้วมันมีกลิ่นหอมหรือเปล่านี่ ลองดมดูสิ
เดี๋ยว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 ถามดอกนี้ดิ
อ่าถามดูสิ
ถามดอกนี้มันดอกเดียว
อุ๊ย อุ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถามดูสิ เอฟ ซี รู้จักไหมว่า ดอกอันนี้คือดอกอะไร
อ๋อดอกยี่โถ
ฮะ
ดอกยี่โถ
ดอกยี่โถ
ถิ่นกำเนิดแถบทะเลเมดินี่
อุ้ย เอ้า ของเขาทำไมมันสีชมพูล่ะ
เออมันมีหลายสี
อุ้ย น่าปลูกเนาะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
ป๊าด
เนี่ยมันมีหลายสี
เออ นี่นี่นี่สวยจังเลยแอน
นี่ ใช่ใช่ เออเช่นแถบโปรตุเกสไปจนถึงอินเดีย
โอ
เอ่อ้ คือแล้วก็มีการแพร่มาอยู่ในเมืองไทย
โอ้
เออ
เนี่ย
นี่สีขาวนี่ที่เรานี่
อุ้ย เออ เออ สีขาวที่นะ
ต้นยี่โถนี่ต้นยี่โถเด้อ
นี่ สีขาวอันนี้เนาะ
ใช่ใช่
อยากได้สีชมพูสีหลากสีเนาะ
เออถ้าเป็นสีชมพูก็มี
นั่นแหละ
อืม
เอามาปลูกด้วยกันนะ คงจะสวยนะ ปลูกสลับกันนะ คงจะสวย แต่มันก็ปลูกได้ง่ายอยู่นี่
บอกชื่อ
อ่าบอกชื่ออะไรนี่ ต้นอันนี้
เอออันนี้ต้นสนจูนิเปอร์
อ๋อ มันอยู่แถบ
ต้นสนจูนิเปอร์
อยู่แถบไหนประเทศจีนบ่
นะ
อยู่ในเมืองหนาวบ่
เออเป็นพืชที่ทนทานซึ่งต้องการดูแลเพียงเล็กน้อย
เหรอ
เออ
น่าจะอยู่แถวประเทศจีนเนาะ
เป็นต้นที่มีทนต่อต่อ เอ่อถามพี่กูถามพี่กู
ถามดูสิ ถามพี่ Google ดิว่ามันนี้ดอกอะไร
อืม
มันเหมือนดอกอะไรนะ ดอกที่เราเอาไปอัน แช่ขนมนะ
เดี๋ยวมันไม่ขึ้นให้
ดอกอะไรนะ
มันขึ้นอยู่แต่ไม่ใช่ต้นมันไหม
ดอกสีม่วงๆนะดอกอะไรนะที่เขาไปทำขนมนะ
ดอกอัญชัน
เออ ดอกอัญชันเหมือนเหมือนนะ
แต่มันไม่ใช่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นต้นมันไม่ได้เป็นเครือ นี่คือต้นอะไร
ต้องถ่ายมันเห็นไหม
นี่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  ที่แม่ดาสนใจก็คือต้นอันนี้แหละ ต้นสารบ่
ปาล์มพัด
ปาล์มพัดบ่โอ้ไม่น่าละมันถึงสวยเนาะ
อืม ปาล์มพัดปาล์ม
ปาล์มพัด
ปาล์มมงกุฎหรือปาล์มอะไรสกุล
แต่ว่าอันนี้เคยเห็นแถวบ้านแม่ดานะ เขาเรียกว่า
มันบอกว่าสูงประมาณสี่เมตร
เขาเรียกว่าหมากอะไรนะ หมากแพง หมากแพง น้องแอน บ้านแอนมีไหมนี่หมากแพงนี่ นี่
นะ
ต้น ต้น ถ้าหมากแพงนะมันจะเป็นสีเหลืองๆเหมือนเห็ดละโงกนะคะ FC เวลาไปเก็บเห็ดละโงกนะ มันหล่นลงในดินนะ มองไปนะคิดว่าเห็ดละโงกเหลืองนะ มันเหลืองแล้วก็มีหอมมีกลิ่นหอม วัวชอบกินนะ แต่ว่าอันนี้มัน มันไม่เหลือง มันสีเขียว เจอปลา อันนี้คือปลาอะไรเนาะนี่ ปลากระเบนบ่ อ่าปลามีแต่ตัวใหญ่ๆสวยๆเนาะ ปลากระเบนสองตัว แม่ดาเพิ่งเคยเห็นนะ อันนี้มันเป็นทะเลหรือว่ามันเป็นน้ำจืด อันนี้ปลาสวยนะคะ ปลาเงินปลาทองเนาะ โอ้สวยมากเลย ระหว่างนั่งรอนะคะ ก็เลยนั่งดูปลาเล่นๆนะคะ ระหว่างรอเนาะ นั่งรอ นั่งตรงนี้มันมันเย็นนะ มันเป็น มันเป็นน้ำตก เย็นๆ อุ้ย ถ้ามินน้อยมาเห็นนะ คงจะดีใจมากเลยเนาะ ได้เห็นปลาตัวใหญ่ๆ แล้วก็ได้เห็นปลากระเบนสองตัว นี่ ปลากระเบนตัวใหญ่มากเลย ถ้าเป็นบ้าน ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ เขาจะเรียก เขาจะเรียกว่าปลาฝานะ เขาจะเรียกว่าปลาฝานะ ถ้าเป็นบ้านเรานะ อืม วิดูตามันสิ เอ้า เอ้า ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าตะภาพน้ำ โอ้ เขาจัดได้สวยนะนี่ นี่ต้นสับปะรด ก็ยังไม่รู้เลยว่า จะกลับกันกี่โมง จะเสร็จตอนไหนนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอ อยู่ริมน้ำนะคะ ดูปลาไปเพลินๆเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวยมากเลยเนาะ คิดถึงมินน้อยเลย นั่งดูแบบนี้น่ะ เหมือนเราไปกินอาหารที่ร้านอาหารเนาะ มินน้อยจะชวนแม่ดาบอกว่าแม่ดาแม่ดา มานั่งดูปลากันเร็ว คิดถึงมินน้อยขึ้นมาทันทีเลย พอเห็นปลาเงินปลาทองสวยๆนะ ฝากชมคลิปย้อนหลังเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ